เป็นพ่อที่ดี สมแล้วถูกแห่ชมทั้งประเทศ เปิดโมเมนต์น่ารักมิกกี้-น้องโนล่า ทำสิ่งนี้ให้ลูกสาวอย่างทะนุถนอม เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อที่แสนจะอบอุ่นมากๆ สำหรับมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร สามีของเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร เราจะเห็นโมเมนต์ละมุนละมุนของคุณพ่อมิกกี้กับลูกสาว น้องโนล่าอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ทั้งไปรับส่งลูกที่โรงเรียน ทำอาหารให้ลูก ล่าสุดหนุ่มมิกกี้โพสต์คลิปน่ารักน่ารัก นาทีหวีผมให้น้องโนล่า โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอท มิกกี้ ดอท เอ ดอท เอ็น พี จะเห็นว่าคุณพ่อนั่งหวีผมให้ลูกอย่างทะนุถนอม น่าเอ็นดูสุดๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า Time is precious โมเมนต์นี้ทำหนุ่มๆสาวๆชาวเน็ต หลายคนคอมเมนต์ชมจำนวนมาก ทั้งบอกว่าพี่เป็นตัวอย่างให้ผมอยากทำตาม ถ้าผมแต่งงานแล้วมีลูก ผมก็อยากเป็นคุณพ่อที่ดีของลูกเหมือนพี่นะ โตขึ้นหน้าตาแบบนี้ ดวงตาแบบนี้ ลูกอินเตอร์แน่นอน ชอบดวงตาแบบนี้มาก น่ารักจังครับลูก คุณภรรยาโชคดีมากที่มีสามีที่น่ารักแบบนี้ เป็นเรารักตายเลย ทำงานได้อย่างสบายใจ เพราะมีคนดูแลหัวใจดวงน้อยของเราได้ดีมาก คุณพ่อเหนื่อยไหม ทางใจทางกายรู้พ่อไหวอยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณพ่อแบบนี้น่ารักมาก เป็นต้น